มาอีกรอบจ้ะมาอีกรอบ <laughs> สวัสดีทุกทุกคนอีกรอบนะจ๊ะ สวัสดีทุกทุกคนพี่ๆเพื่อนๆนะคะ นะ มันออกมาเราก็จัดสิคะโอ้ยวันนี้วันหยุดจัดกันไปรัวๆ นะคะ ทุกคนนะ เป็นไงคะคลิปสองอีหมอยนั่งกินผลไม้อีหมอยมึงนั่งแดกผลไม้เนี่ยมึงซื้อเป็นแพ็คอะความขี้เกียจของพวกมึงนี่แม่งเหี้ยจริงเลยนะทำไมมึงไม่ใส่จงใส่จานนั่งแดกกันเป็นไงทุกคนซื้อมายังไงกูก็แหวะถุงแดกกันอย่างนั้นอ่ะฮะโอ้ยผลไม้แม่เป็นคนแม่ไม่ค่อยกินข้าวแม่ชอบกินผลไม้แม่ชอบกินจุ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บเหรอแม่ไม่ได้ชอบกินควายเหรอฮะแม่ชอบกินควายไม่ใช่เหรอฮะอีควายเป็นไงโอ้ยม่วนม่วนสนุกสนุกโอ้ยแม่ชอบไปแบบนี้แหละแม่ชอบไปแบบเนี้ยมันม่วนดีแม่ชอบร้องแม่ชอบถือไมค์ร้องเพลงโอ้โห อีแม่จ้างเก่านะมึงไงอีแม่จ้างเก่านะอีกีโกนนะอีลิชชี่อีลิชชี่ เม็ดเท่าตัดเนี่ยนะ เป็นไงโอ้โหแม่ชอบแบบนี้แหละมึงดูสังขารมึงก่อนอีหมอยฮะมึงดูสังขารและสารล่างมึงก่อนรุ่นมึงอ่ะเขาต้องอยู่บ้านไม่ใช่ไปถือไมค์ร้องเพลงไอ้เหี้ยเป็นเสนียดร้านเขาอีกมึงถือไมค์ร้องเพลงปุ๊บมึงคิดก่อนมึงไปเที่ยวตะวันแดงอย่างนั้นนะมันมีแต่วัยรุ่นคนประมาณ 30-40 แล้วมึงหนังเหี่ยวก็ไปถือร้องเพลงมึงต้องไปนู่นอ่ะรุ่นที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านพักคนชราอย่างนั้นน่ะเหมาะกับมึงไปร้องเพลงสุนทราพงษ์สุนทราภรณ์ รุ่นมึงเนี่ยมันไม่เหมาะกับพวกตะวันแดงมึงเข้าใจป่ะอีหมอยนะสังขารและสารล่างมึงอ่ะมันไม่คือมันไม่ให้นะพวกมึงอะนะสูนะ เราต้องพูดบ่อยๆฝึกไปในตัวทุกคนนะนี่แล้วมึงไปเนี่ยนะมึงหายปวดเข่าเหรอวะกูถามหน่อยเข่ามึงไม่มีเลยไม่มีอาการปวดเลยเนอะแต่เวลานั่งแดกทำคลิปโอ้ยแม่ปวดเข่าเข่าแม่เป็นอีกแล้วนะเนี่ยปวดเข่าอีกแล้วอีควายแต่เวลาไปเที่ยวเนี่ยเป็นไงโอ้โห ลืมว่าหายปวดเข่าโถ่อีเหยินนะอีแก้วน้ำมานะอีถุงตาถุงหำไอ้บักบานนะหำลูกเขยมึงอะฮะเป็นไงทุกคนมานั่งกินผลไม้คลิปอีหมอยนะเป็นไงคะกัดกันค่ะกัดกับอีลูกทรพีนะอีหมอยหลุดปาก ให้เอาอีลิงเข้าห้องและอัดประตูไว้อีโคกเดือดทำไมพูดแบบนั้นทำไมพูดแบบนั้นพูดอย่างนั้นนะพูดมันก็จับผิดพูดอะไรต้องระวังระวังเป็นไงเสียงแปลนมาเลยนะเสียงอีช้างน้ำแปลนมาเลยนะส่วนไอ้บาคุคียังไม่ได้อาบน้ำนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ ตั้งแต่เมื่อคืนเสื้อเขียวเมื่อคืนทุกคน เพิ่งไปอาบน้ำคลิปอีหมอยนั่งกินผลไม้ อีโคกบอกว่าไง จะพูดทำไม จะไปอาบก็ไปอาบดิมาพูดให้มันได้ยิน เดี๋ยวก็ไปเอาเป็นประเด็น เนี่ยทำอะไรไม่ระวังกันเลย อีแปดหลอด อีแปดหลอดนะ เนี่ยอีหมอยบอกว่า เอาอีลิงเข้าไปแล้วปิดประตูอัดไว้ อีโคกเดือดเนี่ยเวลาลูกไม่สบายเนี่ยใครค่อยใช่ไหมค่อยดูแลคนเดียว เป็นไง อีหมอยเถียง อีหมอยอยากจะเถียงใจจะขาดนะ อีหมอยไม่พอใจนะนั่งหันข้างเลยนะจากนั่งตรงๆหันข้างเข้ามาทันที <laughs> เถียงกันออกสื่อนะ นี่ถ้าอีหมอยไม่ถ่ายคลิปนะ อีได้มีการหยุมหัวกันออกสื่อนะทุกคนเป็นไงเถียงกันนะอีช้างน้ำเพิ่งตื่นนะอีหัวมันเพิ่งตื่นนะเพิ่งเดินขาเบียดออกมาเป็นไงแต่ไม่กล้าโชว์ไงเพราะว่าอะไรยังไม่ได้อาบน้ำนะยังไม่ได้อาบน้ำไม่กล้าโชว์ไม่กล้าโชว์สื่อโชว์แต่เสียงนะอีควายพวกมึงอะนะไม่ต้องสร้างภาพอีโคกไม่ต้องกลัวเขาจอบมึงแน่นอนเขาจัดมึงแน่นอนนะไอ้ที่เขาไปเยี่ยมมึงอะมันไม่ได้ช่วยให้มึงเปลี่ยนสันดานหรอกกูเชื่อได้นะสันดานมึงก็คือสันดานนะยังไงมึงก็ไม่ลดละวาศอกนะออกมาเยอะๆนะออกมาไม่ออกมาแล้วพวกกูเหงารู้เปล่าเข้าใจมะโอเคนะ ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ